ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยอยู่กับผมคนดีคนเดิมใครไม่มีแต่แจ็คกี้มีสเต็ปครับและเจ็ดตัวน่าเชียร์ค่ำคืนนี้หยิบมาฝากพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยครับโปรแกรมบอลค่ำคืนนี้บอกเลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็นลีกครับหรือว่าคาราบาวครับลาลิกาสเปนโคปาอิตาเลียครับอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่และลีกวันของอังกฤษเช่นกันบอกได้เลยว่าห้ามพลาดแม้แต่ตัวเดียวและห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวบอลเจ็ดตัวที่ผมคัดให้ยังคงน่าเล่นน่าเน้นและน่าเต็งทุกตัวครับและวันนี้ไปเร็วกันเลยครับคู่แรกที่หยิบและยกมาให้ครับเป็นทางด้านของศึกฟุตบอลอังกฤษลีกวันเลตันโอเรียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรครับโดยเจ้าบ้านอย่างเลตันโอเรียนนะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับหรือว่าติดโทษแบนก็ไม่มีโดยตัวหลักนะครับอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นชาลีเคลแมนนะครับจอร์แดนบราวน์และก็แจ็คเคลรี่ก็ยังคงพร้อมหน้าพร้อมตากันส่วนทีมเยือนปีเตอร์โบโรนะครับในสภาพทีมของพวกเขาวันนี้ก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยครับตัวหลักอย่างทางด้านของลิกกี้โจนส์และก็ควาเม่โปคูนะครับกับทางด้านของอาชีคอลลินส์นะครับยังคงพร้อมลงสนามช่วยทีมก็เจ้าบ้านอย่างเลตันโอเรียนนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับในลีกก็สามารถเก็บชัยไปได้ทั้งหมดสองและก็แพ้ไปสามนะครับโดยกับเกมล่าสุดในลีกนะครับก็บุกไปเอาชนะทางด้านของสต็อกพอร์ตมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนอย่างปีเตอร์โบโรนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับในลีกชนะไปได้สามเสมอหนึ่งและก็แพ้มาหนึ่งนะครับโดยในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของบริสตอลโรเวอร์สมาได้สามประตูต่อสองนะครับราคาครับเปิดออกมาเสมอโดยผลงานรวมก็ดูดีมาด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเจ้าบ้านอย่างเลตันโอเรียนสองเกมล่าสุดในลีกก็เก็บชัยมาได้สองนัดรวดแล้วก็ยิงรวมกันไปถึงห้าประตูด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างปีเตอร์โบโรครับพวกเขาก็เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอดสามเกมท้ายนะครับวันนี้แนะนำครับเลือกเชียร์ทีมที่ว่าได้ลงเล่นในบ้านตัวเองอย่างเลตันโอเรียนดีกว่าครับดูแล้วฟอร์มกำลังเรียกได้ว่าคึกนะครับแล้วก็น่าจะมีดีพอในการเบียดเอาชนะได้สำเร็จครับเพราะฉะนั้นเปิดหัวคู่แรกเลือกเชียร์และการันตีไปที่เลตันโอเรียนครับนัดนี้เปลี่ยนแน่นอนครับและบินกันมาต่อที่ลาลิกาสเปนครับเป็นทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาลาเบสโดยเจ้าบ้านอย่างมาดริดนะครับก็ไม่มีใครเจ็บจากเกมที่ว่าถล่มเอสปันยอนมา สี่หนึ่ง เลยนอกจากบราฮิมดิอาสนะครับกองหน้าชาวโมร็อกโกรวมถึงดาวิดอาลาบาดานิเซบายอสนะครับแล้วก็เอเดโดคามาวิงกานะครับซึ่งกอดคอกันเจ็บอย่างต่อเนื่องแหละแต่วันนี้ก็เตรียม rotation นักเตะอีกรอบนะครับเพื่อความสดโดยจะกลับมาใช้งานอันโตนิโอ ลูดิเกอร์นะครับแฟลองเมนดี้ลงประจำการแนวรับตั้งแต่นาทีแรกเช่นเดียวกับแดนบนนะครับน่าจะคืนสิบเอ็ดตัวจริงให้กับวินิซิอุสจูเนียร์ที่เปลี่ยนลงมายิงนะครับหนึ่งในเกมที่แล้วส่วนทีมเยือนอาราเบสนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยครับนอกจากทางด้านของอูโกโนโบอานะครับตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ว่าเจ็บยาวอยู่แล้วเพียงแค่คนเดียวครับจึงน่าจะยึดขุมกำลังเดิมนะครับในเกมชนะเซบีย่ามาได้ สองหนึ่ง นะครับลงตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำมาโดยโทนี่มาติเนสนะครับปักหลักเป็นหน้าเป้านะขนาบข้างด้วยคาร์ลอสมาตินและก็คาร์ลอสบิเซนเต้นะครับที่กดไปคนละลูกจากแมตช์ล่าสุดครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวเครื่องติดนะครับเก็บชัยมาได้ถึงสี่เกมรวดกดไปแล้วสิบเอ็ดประตูนะครับแล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอสปันยอนมา สี่หนึ่ง ครับซึ่งสกอร์ก็อาจจะดูขาดแต่ก็ยิงมารัวๆในช่วงท้ายนะครับแต่ก็นับว่าหืดจับอยู่พอสมควรอีกทั้งพวกเขาต้องลงเล่นนะครับเตะถึงสี่แมตช์ในรอบเก้าวันครับจึงน่าจะมีคำถามเรื่องสภาพร่างกายฉะนั้นมาเจอกับอาราเบสนะครับก็ใช่ว่าจะเก็บแล้วก็เอาไปกิน ง่ายๆนะประกอบกับทีมเยือนนะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทด้วยความร้อนแรงชนะจาก สามถึงสี่ นัดที่ผ่านมาและเป็นสูงถึงอันดับหกนะครับดังนั้นก็มุมสามคะแนนสูงมากก็จริงแหละสำหรับเจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวนะครับทว่าโดยโปรแกรมนะครับก็ชุดที่บวกกับอาราเบสยกระดับขึ้นมามองดูแล้วก็สกอร์น่าจะออกมาเฉือนๆเท่านั้นครับราคาสองช่วงตัวเนี่ยมองว่าค่อนข้างเยอะไปหน่อยผมมองว่ามาดริดชนะได้ครับแต่ว่าไม่ข้ามกำแพงที่เปิดมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์และการันตีไปที่อาราเบสแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนครับและมาต่อกันที่คู่ต่อไปเลยครับยังคงอยู่ที่ศึกลาลิกาสเปนเซบีย่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดครับโดยเจ้าบ้านอย่างเซบีย่านะครับก็ยังไม่สามารถใช้งานมาร์เกานะครับแล้วก็ทีเบลโซอัลเบิร์ตเอมโบโยแซมมี่โลกงกานะครับแล้วก็ทางด้านของไอแซคโรเมโรครับที่ว่ามีการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องนะที่เหลือก็พร้อมประจำการครับส่วนการจัดทัพน่าจะลุยด้วยระบบเดิมครับ สาม สี่ สาม พร้อมกับวางโดดี้ลูเกบากิโอนะครับแล้วก็เคเลซีอีเฮียนาโชเปเก้เฟอร์นันเดสนะครับเป็นความหวังในการล่าตะข่ายตามเดิมครับส่วนทีมเยือนเรอัลบายาโดลิดนะครับก็เหลือตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างทางด้านของอานาลาฟุสนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่พักฟื้นหลังจากผ่าไส้เลื่อนนะครับแต่ข่าวดีคือการฟิตกลับมาของอีวานซานเชสนะครับแข้งแดนกลางแต่คงต้องออกตัวบนม้านั่งสำรองไปก่อนครับที่เหลือก็พร้อมส่งชุดเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สาม สาม ครับนำมาโดยสามตัวรุกดาวินมาคิสโคนิลาตาซ่าและก็ราอูลโมโรครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าเซบีย่านะครับฟอร์มไม่ค่อยน่าเชียร์นะครับหลังจากที่แพ้ไปถึงสามจากห้าเกมหลังสุดนะครับและก็เก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวตลอดหกแมตช์ที่ผ่านมาซ้ำแพ้คาบ้านไปแล้ว สองถึงสาม เกมแรกนะครับแต่ทีมเยือนอย่างเรอัลบายาโดลิดครับก็อาการหนักมากกว่าเมื่อเจ๊งชัยนอกบ้านติดต่อกันสามเกมติดเลยนะครับเสียไปถึงสิบสามประตูยิงคืนมาได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เกมเยือนล่าสุดออกไปโดนเซลตาบีโก้ตกออกมาสามประตูต่อหนึ่งครับนอกจากนั้นเซบีย่าก็ไม่เสียท่าให้กับทีมเยือนตลอดการพบกันสิบนัดหลังสุดในสังเวียนนี้นะชนะไปถึงห้าดังนั้นตามราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้เลือกเชียร์และการันตีไปที่เซบีย่านัดนี้ซ่าในบ้านสุดๆครับและบินกันมาที่อังกฤษครับอังกฤษคาราบาวครับหรือว่าลีกครับวีคอมวันเดอร์เรอร์สครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านอย่างวีคอมนะครับจะไม่สามารถใช้งานแดเนียลอูโดนะครับแนวรุกชาวไนจีเรียเนี่ยที่เจ็บตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีนะครับเกมชนะทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดมาได้ สองหนึ่ง และคาดว่าคิวแรนซาลิเออร์นะครับน่าจะลงทำหน้าที่แทนแหละนอกจากนั้นก็ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเลยครับยังคงใช้หน้าเป้าเป็นริชาร์ดโคเน่ขนาบด้วยซาดิเออร์และก็กาเลตแมคเคลรี่นะครับที่ยิงไปแล้วหนึ่งลูกในนัดล่าสุดตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากแมทธิวแคชนะครับที่ว่าเจ็บยาวอยู่แล้วเพียงแค่คนเดียวครับแต่อาจจะมีการปรับทัพหลายจุดนะครับเพื่อความสดใหม่ไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับเอียนมัสเซนแล้วก็เอริกไบลี่ลอสบาร์รีแล้วก็จอห์นดูรานครับที่ยิงประตูปิดกล่องนะครับทุบทางด้านของวูฟแฮมตันมา สาม หนึ่ง มีลุ้นโค้งแขนออกสตาร์ทนะครับขณะที่โอลี่วัตกินส์นะครับจอห์นแม็กกินส์แล้วก็อามาดูโอนาน่าครับน่าจะได้พักเช่นเดียวกับนายทวารมือสองอย่างโรบินโอเซนนะครับจะลงเฝ้าเสาแทนเอมิเลโนมาติเนสครับก็อย่างวีคอมนะครับบอกได้เลยว่ามาตรฐานเนี่ยเรียกได้ว่าต่ำกว่าเยอะครับเพราะว่ารั้งอยู่ลีกวันนะครับแต่ก็อาจจะสู้ได้ก็เป็นได้นะเนื่องจากผลงานเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังเข้าฝักเข้าฝ่ายชนะไปถึงห้าจากหกเกมหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการยังรวมไปแล้วครึ่งโหลนะครับแล้วก็แถมเก็บชัยในบ้านมาได้สามเกมรวดส่วนแอสตันวิลล่านะครับก็พกฟอร์มหรูนะครับเข้าวินติดต่อกันมาสี่แมตช์วันนี้ก็เตรียมปรับทัพหลายจุดแหละนะครับมาตรฐานอาจจะ drop ลงมาพอสมควรทว่าชื่อชั้นนักเตะแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยยังคงเหนือกว่าเจ้าบ้านมากอยู่ดีครับอย่างไรก็ตามตามด้วยความมั่นใจของวีคอมนาทีแรกบวกกับสิงห์ผงาดนะครับก็ไม่ใช่ชุดใหญ่นะสกอร์ก็ไม่น่าไหลอย่างที่คิดหรอกครับยิ่งเป็นบอลถ้วยนะครับเจ้าบ้านก็น่าจะเตะแบบลืมตายอย่างแน่นอนครับมองดูแล้วครับผมว่าทางด้านของวีคอมวอนเดอร์เรอร์สนะครับไม่น่าที่จะแพ้ขาดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่วีคอมแพ้ไม่ขาดแน่นอนครับและบินกันมาที่อังกฤษลีกวันครับทางด้านของฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กพูลก็เจ้าบ้านอย่างฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเลยครับโดยตัวหลักก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นคาร์ลมาเชลนะครับโจโชโครมาแล้วก็แอนโทนีอีแวนส์นะครับก็ยังคงอยู่กันพร้อมหน้าแหละส่วนแบล็กพูลนะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเช่นกันเลยครับโดยตัวหลักอย่างโดมินิกเบลราดนะครับแล้วก็โรเบิร์ตแอปเตอร์กับทางด้านของอาร์ปี้มอร์แกนนะครับยังคงพร้อมลงช่วยทีมทุกเมื่อครับเจ้าบ้านอย่างฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็ในฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่าพวกเขาสามารถชนะมาได้สามแล้วก็แพ้ไปสองโดยเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้กับน็อตแฮมตันมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแบล็กพูลนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกเนี่ยชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับโดยในเกมล่าสุดก็ในลีกนะครับบุกไปเอาชนะทางด้านของชาลตันแอตเลติกมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ฮัตเตอร์ฟิลด์ครับต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวแม้ว่าจะได้ลงเล่นในบ้านตัวเองก็จริงครับแต่สำหรับทางด้านของฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับผลงานพวกเขาชั่วโมงนี้ค่อนข้างดูแย่ไปหน่อยนะครับไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่หลังแพ้มาถึงสองจากสามเกมหลังสุดนะครับยิ่งวันนี้ต้องรับการมาเยือนของแบล็กพูลนะครับที่ไม่แพ้ใครในลีกติดต่อกันมาแล้วสี่เกมแล้วก็สองเกมล่าสุดยังเก็บชัยมาได้รวดอีกด้วยครับวันนี้เลยแนะนำให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนแบล็กพูลมีดีกว่าครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่แบล็กพูลดูดีกว่าครับและบินกันมาที่อิตาลีกันหน่อยครับเป็นบอลถ้วยโคปาอิตาเลียครับคู่แรกที่ผมหยิบและยกมาให้ครับเป็นทางด้านของเรเช่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลครับโดยเจ้าบ้านอย่างเรเช่นะครับจากกัลโช่เซเรียอานะครับภายใต้การนำทัพของลูก้ากอตติครับที่ว่านัดล่าสุดก็ต้องบอกได้เลยว่าพลาดท่าเก็บสามแต้มแบบเหลือเชื่อเพราะว่าโดนคู่แข่งยิงตีเสมอสองลูกรวดเลยนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะอย่างไรก็ตามนะครับบอลถ้วยแบบนี้แน่นอนว่ามีการปรับทัพแทบจะยกเซตไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนฟุกเทนนะครับผู้รักษาประตูเควินโบนิฟาซี่นะครับกองหลังแล้วก็ฟิลิปมาร์ควินสกี้นะครับกองกลางกับอันเตเลวิสกองหน้าครับที่พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ทั้งหมดนะส่วนในรายของลาเมกบันด้านะครับปีกตัวจี๊ดที่ว่านัดล่าสุดเนี่ยสลัดคาบเบี้ยงนะครับหายเจ็บกลับมาได้สำเร็จก็พร้อมลงสนามในวันนี้ครับส่วนทีมเยือนซัสโซโลครับผู้มาเยือนจากเซเรียบีที่ว่าเพิ่งจะตกชั้นไปนะครับกำลังอยู่ในช่วงผลงาน เข้าฝักซะเหลือเกินนะครับหลังจากที่เข้าวินเหนือคู่แข่งมาได้สองนัดซ้อนแต่ล่าสุดครับฟาบิโอกอสโซนะครับเทรนเนอร์ก็มีข่าวดีเพราะว่ามาเตโอโลวาโตนะครับกองหลังเนี่ยที่ว่าได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมก็ทำให้แมตช์นี้ครับเดวิดโตยานนะครับน่าจะได้ลงทำหน้าที่แทนเนี่ยส่วนที่เหลือก็จะใช้บริการนักเตะเซตเดิมนะครับเป็นหลักแหละโดยทางด้านของแดนบนจะมีลูก้าดีอันเดรียนะครับซามูเอเล่มูรัตติเอรี่นะครับแล้วก็อามงโลเลนเต้ผนึกกำลังกันเป็นสามประสานครับก็ต้องบอกได้เลยว่าชื่อชั้นนั้นห่างกันก็จริงแต่กลายเป็นว่าซัสโซโลกับทีมที่มาจากเซเรียบีเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่แบบว่าการเล่นขาขึ้นนะครับที่ดีเลยทีเดียวเข้าวินมาแล้วสองนัดซ้อนนะครับแม้ว่าวันนี้ครับจะเจอกับคู่แข่งที่ต่างชั้นนะครับความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมก็ตามนะครับแบบนี้บอกได้เลยว่าทริปเยือนคราวนี้น่าจะสู้กันได้อย่างสนุกแน่นอนครับส่วนทางกับเรชเช่นะครับเจ้าบ้านที่ฟอร์มการเล่นยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลังเสมอคู่แข่งมาสองนัดติดต่อกันนะครับยิ่งวันนี้ก็จะได้มีการหมุนเวียนนักเตะอีกซะด้วยครับมองดูแล้วเกมนี้ไม่น่ามีคำว่าง่ายด้วยประการทั้งปวงเลยครับเพราะฉะนั้นครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ซัสซูโลครับนัดนี้โชว์ของแน่นอนครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ซัสซูโอโลครับและคู่สุดท้ายครับที่ผมหยิบและยกมาให้ครับยังคงอยู่ที่โคปาอิตาเลียครับกระทิงหินโตริโน่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลีโดยเจ้าบ้านครับจากลีกสูงสุดภายใต้การนำทีมของเปาโลวานโนลี่ครับก็ต้องบอกได้เลยว่ากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยครับพร้อมกับออกนำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับอย่างไรก็ตามเกมบอลถ้วยวันนี้น่าจะมีการปรับทัพหลายตำแหน่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นซาอูโคโค่นะครับกองหลังที่ว่านัดล่าสุดไม่มีชื่อเพราะว่าการบาดเจ็บน่าจะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านของมาคุสพีเตอร์เซนนะครับวิงแบ็กขวาแล้วก็โกวิดัสกินิติสกองกลางวัยรุ่นนะครับและปิดท้ายที่ยานคาโรโมนะครับกองหน้าพร้อมกับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยส่วนในรายของเมอร์กิมบอยโวด้านะครับแล้วก็แพชูสองกองหลังยังคงโดนอาการบาดเจ็บนะครับเล่นงานจนต้องพักรักษาตัวต่อไปแหละส่วนทีมเยือนเอมโปลีครับผู้มาเยือนจากลีกสูงสุดเช่นกันนะครับแถมผลงานก็ยังคงคล้ายคลึงกันอีกนะครับซะด้วยเนื่องจากลูกทีมของเลเบโตดาเวซ่านะครับก็ยังไม่แพ้ใครในลีกเลยครับสอดคล้องกับเกมบอลถ้วยวันนี้ก็จะมีการออกไปเยือนครับโดยการหมุนเวียนนักเตะนะครับที่จะชัดคือตำแหน่งตัวรุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอลาโซบัคเคนนะครับแล้วก็ฟาสติโนแอนจอลินที่ว่ารับหน้าที่เกมรุกนะครับคอยปั้นเกมเชื่อมระหว่างแดนกลางและหน้าที่จะเป็นทางด้านของปีเอโตเปเลกีนะครับหัวหอกวัยยี่สิบสามปีที่ว่ารอล่าแต่ขายในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ต่อไปครับก็ต้องบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับคู่นี้เพราะว่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่ซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครเลยแถมเป็นบอลถ้วยอีกด้วยครับเรียกได้ว่าจะมีผลการตัดสินใจแพ้ชนะนะครับในหนึ่งนัดแน่นอนโดยผมขอเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ครับก็ปีนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโคตรๆครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าเกมนี้จะมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งก็ตามนะครับแต่สุดท้ายก็ทีมเนี่ยผลิตสกอร์ไม่ได้จริงๆครับเชื่อว่าแข้งตัวหลักก็พร้อมลงล่าตะข่ายจริงๆแหละนะครับถ้าหากว่าตัวจริงเล่นไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนเอานะครับขณะที่ทีมเยือนเอมโปลีนะครับผู้มาเยือนเองก็ฟอร์มดีไม่ต่างกันแต่ที่น่าคิดคือขุมกำลังนะครับสำรองของพวกเขาเนี่ยน่าจะดีพอต่อกรกับคู่แข่งหรือไม่เกมรุกวันนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนยกแผงอีกครับมองดูแล้วก็การออกไปเยือนวันนี้ตกเป็นรองไปโดยปริยายครับพี่น้องเพราะฉะนั้นครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ทีมไหนไม่ได้เลยให้เลือกเชียร์ไปที่โตริโน่ นัดนี้กระทิงหินลงโชว์ของครับการันตีไปที่โตริโนครับก็จบไปแล้วกับเจ็ดตัวน่าเชียร์ค่ำคืนนี้ครับที่ผมแจ็คกี้มีสเต็ปครับหยิบและก็ยกมาให้กับพี่ๆทุกท่านเจ็ดตัวน่าเชียร์นี้เอาไปได้เลยครับส่วนพี่ๆท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางฟุตบอลที่แน่นอนมากกว่านี้การันตีพาบวกทุกวันการันตีพาเข้าชัวร์ๆครับมารับเพิ่มเติมในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของผมได้เลยครับในกลุ่มของผมครับผมจะมีให้ที่แบบว่าเข้าชัวร์ๆทุกวันไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น วี ไอ พี ตัวเน้นเพดานบนและก็ชุดโครงการครับหรือก็คือตัวเน้นสูงตัวเน้นต่ำสเต็ปสูงสเต็ปต่ำครับผมคัดแล้วก็จัดสรรมาให้หมดแล้วใครสนใจอยากจะได้แนวทางฟุตบอลดีๆแนวทางที่การันตีพาบวกพาท่วมทุกวันรับเพิ่มเติมในชมรมฟุตบอลของผมได้เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้หรือไม่ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับใครที่ไม่อยากจะพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆทางเข้าชมรมครับอยู่ตรงใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วทักหาผมได้เลยและวันนี้เจ็ดตัวน่าเชียร์กับผมแจ็คกี้มีสเต็ปขออนุญาตลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ
I just want my own. Rolling like a stone, sipping stone. Try like I'm home. You know what the deal is. I gotta get it more. Always getting more. Yeah, kicking off with my bitch, bad bitch, you know she go.